ผมเชื่อว่าเวลาเราดูในประวัติศาสตร์ในโลกที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาหรือว่าเพียงเพียง ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีสิ่งต่างๆมากมายที่ ที่ขโมยเวลาของเรามากที่สุดเป็นมีสิ่งต่างๆที่แบบมา มาทำให้เราหันเหความสนใจ แล้วก็เสียเวลากับสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีวีอินเทอร์เน็ตหรือว่า เรื่องต่างๆมากมายที่หลายๆครั้งก็ไม่ใช่เรื่องที่มีสาระแต่นี่ไม่ได้แปลว่าเรา ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่สามารถทำอะไรที่ทำให้เราผ่อนคลายหรือว่า ทำทำเรื่องที่สนุกแต่ว่าประเด็นก็คือ ที่ผมจะบอกก็คือเราใช้เวลาของเราอย่างรู้คุณค่าหรือไม่เพราะว่าไม่เพียงแต่เราเป็นทาสของพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นเจ้าของเวลาของเรา แต่เราต้องไม่ลืมว่า เรามีเวลาจำกัดในโลกนี้ พี่น้องจำพระธรรมในสดุดีบทที่เก้าสิบข้อที่สิบสองที่ผมอ่านให้ฟังนะหรือว่าจดไปแล้วก็ไปท่องจำอันนี้เป็นข้อที่ผมชอบมากเขียนไว้ว่า ขอทรงสอน ข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันของตน เพื่อพวกข้าพระองค์จะมีจิตใจที่มีปัญญาโมเสสซึ่งเชื่อว่าโมเสสอาจจะเป็นคนเขียนพระธรรมข้อนี้บอกว่า สอนให้นับวันของเรา ว่าเราเราเวลาของเรามันน้อยเพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตที่มีสติปัญญาแต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากให้ดูเนี่ยมามาดูด้วยกันในเอเฟซัสบทที่ห้านะ เอเฟซัสบทที่ห้า เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบห้านะในหน้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ในนี้เขียนไว้ว่า เพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าเหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เป็น ยุคสมัยที่ชั่วร้ายเพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า สิบห้าถึงสิบเจ็ด นี้พูดถึงการใช้ชีวิตอย่างตื่นตัวโดยการตระหนักว่าเวลาที่เรามีชีวิตที่เรามีนั้นมีจำกัดและพระเจ้าให้กับเรามาเพราะฉะนั้นลองลองมาตรวจสอบในแต่ละวันว่าเราใช้ชีวิตโดยการตระหนักว่าเวลาของเราเป็นของพระเจ้าหรือไม่ ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าหรือไม่ และหรือในชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ย เราเราเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่ไม่ได้ถวายถวายเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ย มากน้อยเพียงไหนนะฮะ นักเขียนหรือว่านักศาสนศาสตร์ที่ชื่อดังคนหนึ่งชื่อจอนาธานเอเวิร์สนะฮะตอนนี้เขาอายุยังน้อยเขาเขียน คำปณิธานมากมายนะอย่างหนึ่งที่เขาเขียนไว้น่าสนใจว่าเขาเขียนว่า ผมจะไม่สูญเสียเวลาแม้แต่นิดเดียวแต่จะใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุดนี่คือสิ่งที่เขาเขียนไว้แล้วเขาเขียนเขียนว่าเขาจะไม่ทำอะไรที่ที่ ผมจะไม่ทำอะไรที่ผมจะกลัวที่จะทำถ้ารู้ว่านี่เป็นชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตอีกนัยหนึ่งก็คือเขาใช้ชีวิตตั้งปณิธานว่าจะใช้ชีวิตทุกวันเหมือนกับว่านี่คือชั่วโมงสุดท้าย ของผม อันนี้เป็นเรื่องที่ พูดถึงแล้วทำให้เราละอายใจรวมถึงผมแล้วก็หลายคนเพราะว่าในตั้งแต่เราตื่นเช้าขึ้นมาจนถึงเวลาเราไปเข้านอนเนี่ยถ้าเราคำนวณดู แล้วเราเสียเวลาไปไม่รู้ กี่นาทีกี่ชั่วโมงต่อวันแล้วถ้าเรารวมเป็นเดือนเป็นปีแล้วรวมถึงชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่น่าละอายมากน่าละอายมากเพราะฉะนั้น ผมจึงอยากจะพูดถึงสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะมาเตือนว่า เวลาของเราจำกัดชีวิตของเราจำกัดและมันไม่ได้เป็นของเราเป็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราใช้เวลาของเราในแต่ละวันเนี่ยคุ้มค่าแค่ไหนเราถวายเกียรติแด่พระองค์มากแค่ไหนเพราะอย่าลืมว่า พระเยซูซื้อเรามาพระเจ้าซื้อเรามาด้วยโลหิตของพระองค์เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตตามใจชอบนะแต่ว่าต้องใช้ชีวิตที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์เพราะฉะนั้นลองเรามาตรวจสอบชีวิตของเรา แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เราใช้ชีวิตของเราอย่างรู้คุณค่าหรือไม่